สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีผมได้คุยกับ พี่น้องที่ติดตามเรานะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ช่องเรานะครับ แล้วก็เขาถามว่า ไปรับปืน ตรวจเช็คยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรแนะนำไหมพี่ ซึ่ง จริงๆอะคลิปเนี้ยผมเคยทำไปแล้ว แต่ว่าอันเนี้ย ผมจะเล่าให้มันละเอียดกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับ ว่าอะไรยังไง ก็ของผม ผมบอกตรงเลยว่า ของผมอะ P365 เนี่ยเป็นสวัสดิการกระบอกแรกของชีวิตผมเลย ปัญหาผมเนี่ยคือผมได้เข้าหน่วยงานแบบฟุกๆนะครับ แล้วก็ ผมก็ อยากได้ปืน คือไม่ได้ศึกษาพี่น้อง เพราะว่าคือปกติเนี่ย ผมมาซื้อภาคประชาชนมาตลอด เคยซื้อภาคประชาชนมานะครับ แล้วก็ พอได้สวัสดิการปุ๊บเนี่ย ก็เลือกรุ่นโดยการที่ ดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้าง แล้วก็ พอตัดสินใจเอารุ่นนี้นะครับ เพราะว่าคือผมก่อนหน้านั้นผมใช้ full size แล้วรู้สึกว่ามันพกไม่สะดวก เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยผมก็เลยมาคิดว่า เอาโอเค คราวนี้เราอยากได้เล็กๆ พกสบายๆ อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ตัดสินใจเอา P365 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมอะย้ายทะเบียนบ้าน คือมันก็มีหลายคำพูดว่า เอ้ยย้ายทะเบียนบ้านปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพอบัตรราชการออกปุ๊บก็ไปเอาได้เลย ไปขอป.3 ได้เลย ไม่ต้องรอหรอก 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย หน่วยงานผมที่ออกบัตรให้ ผมก็ไปเร่งเขาเพื่อที่ว่าจะเอาบัตรไปขอป.3 เขาบอกว่าไม่มีใครตอบพี่ได้นอกจาก อำเภอเท่านั้น ผมก็ไปยื่นเลยโมโหมันหลายคนหลายความคิดมากหลายเหตุผลมาก เนี่ยไปได้เชื่อดินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็ไปเลย สรุปไม่ได้ครับ สมมุติว่าผมย้ายทะเบียนบ้านเข้ามา1 มิถุนายนนะครับ ก็นับไปเลย นับ6 เดือนนับยังไง มิถุนานับไปถึงกรกฎาคม1 เดือน สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ธันวาเป็น6 เดือนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็นับกับนายทะเบียน ว่า เขาก็นับมิถุนาด้วย คือมิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา โอเค โหตั้งหน้าตั้งตารอดิพี่น้องเพราะว่าผม ตัดสินใจซื้อตั้งแต่มิถุนาเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอย้ายทะเบียนบ้านปุ๊บ โอเคมิถุนานะ ผมก็รอเลย เดี๋ยวไปทำ ไปยื่นขอป3ตามที่ชาวบ้านเขาบอกก่อนไปละ ไปเลยได้บัตรปุ๊บไปเลย ไม่ได้ต้องรอ6เดือนนับกับนายทะเบียนก็นับมิถุนา ด้วยนะครับก็จนสุดถึงพฤศจิกา ก็จะครบ6เดือนผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอพี่น้อง ไม่รู้ว่าใครมีความรู้สึกแบบผมบ้างนะที่ สมมุติว่า ไอ้การรออะไรอะแล้วก็อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน เงินจ่ายไปละ หมดละ นะครับแล้วก็รออย่างเดียวรอเวลาอย่างเดียวรอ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 จนชนิดที่ว่าเก็บไปนอนฝันนะพี่น้องคือมันเป็นสวัสดิการกระบอกแรกไง นะครับแล้วก็มันรู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นมากดูคลิป YouTube ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกว่าเอ้ยมันต้องอะไรยังไงบ้างมันข้อดีข้อเสีย ก็พิจารณาดีแล้ว นะครับก็เลยเอาแต่ไอ้ช่วงเวลาที่รอเดี๋ยวพี่น้อง เราก็รอไปจนถึง6เดือนพอ6เดือนนับกับนายทะเบียนพฤศจิกา ก็ไปยื่นขอป3เรียบร้อยปุ๊บนายเซ็น นายพร้อมเซ็นอยู่ละเสร็จปุ๊บก็ตี เอกสารออกมา ในคอมพิวเตอร์มันบอกว่ายังไม่ถึง มองหน้ากับนายทะเบียน ว่าเอ้ยทำไมมันยังไม่ถึงเขาก็บอกว่า โอ้มันต้องนับ มันถึงก็คือธันวา โอ้โหพี่น้องคราวนี้นี่แบบว่า ไอ้เดือนนั้นน่ะมันช่างยาวนานเหลือเกินผมบอกเลยนะช่างยาวนานเหลือเกิน แล้วก็มันก็มีคนลุ้นอยู่กับผมด้วยอีกหลายคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น น้องดินจาแล้วก็เพื่อนผมคนหนึ่งที่เรียนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ลุ้นกันแบบว่า เอ้ยได้ยังได้ยังอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้ยังบอกยังไม่ได้ จนถึง ธันวา ก็ไป ทำ ผมก็ไปให้มันเลยวันที่1ธันวาไปหน่อยหนึ่งผมไปวันที่4ธันวาซึ่ง5ธันวาเนี่ย ก็จะติดวันเฉลิมนะครับก็รอไป ยื่นไป4ธันวายังไม่ได้วันนั้นหรอก ไปได้อีกทีรู้สึกจะวันที่6แล้วก็วันที่7เป็นวันศุกร์ วันที่7ก็รับปืนนะครับก็คือวันศุกร์ เขาจะให้เปิดรับปืนเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นนะครับล็อตหลังๆละ นะครับ ก็โอ้โหนอนไม่หลับพี่น้องตื่นตั้งแต่ตี 4คือคืนนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าคืนวันที่7เนี่ย นอนไม่หลับผมนอนไม่หลับจริงมันตื่นเต้นมาก แล้วก็ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับผมบอกตรงเลยว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ไปเพราะคิดว่าในเมืองรถติดแน่ๆไปเอาเองไม่ได้ฝากใครหิ้วนะครับ ก็ผมอยากจะบอกพี่น้องเราว่าอยากให้พี่น้องเราไปเอาเองนะครับเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันตื่นเต้นแล้วมันก็สนุก นะครับ พอถึง ขั้นตอนไปรับปืนนะครับเดินเข้าไปที่ป้อมยามเสร็จแล้วเนี่ยหาที่จอดรถ ผมอยากให้พี่น้องเรา นั่งแท็กซี่หรืออะไรก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้ารถยนต์น่ะ รถยนต์หาที่จอดยากนะครับมันจะต้องไปจอดซอยถัดไปหรืออะไร ต่างๆนานามันจะจอดยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องนั่งแท็กซี่ไปแล้วก็ พี่น้องเราที่ถามกันมาล่าสุดที่ได้โทรคุยกับผมอะนั่นเขาบอกว่าเขาจะนั่งรถไฟฟ้าไปโอเคแล้วก็เดี๋ยวคงจะไปต่อแท็กซี่เอา นะครับก็โอเคอย่างนั้นสะดวกนะครับแล้วก็ เข้าไปผมเข้าไปถึงประมาณ 7 โมงผมออกจากบ้านตี 4นะไปถึง7 โมงไปแบบชิลๆสบายๆเลยไม่คิดอะไร ไปถึง7 โมง ไปถึงปุ๊บเนี่ยพอเขาเปิด 8 โมงครึ่งเขาก็เรียกเข้าไปพอเรียกเข้าไปเสร็จตรวจเอกสารขั้นตอนที่1นะครับตรวจเอกสารขั้นตอนที่1เนี่ย ไอ้บัตรคิวแล้วก็ไอ้ใบเสร็จที่เราปริ้นไป นู่นนี่นั่นต้องเตรียมเอกสารไปเท่านี้เท่านั้น เบ็ดเสร็จ ใช้ชุดเดียวพี่น้อง ใบเสร็จรับเงินไม่ต้องใช้ สลิปการโอนเงินการโอนจ่ายเงินไม่ต้องใช้ ผมก็แบบเฮ้ย มันปลอมหรือเปล่าวะที่เราโอนไปอ่ะ มันใช่หรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่ถามนะ เขาก็ไม่ถามอะไรเขาก็ดูเอกสารแค่นั้นแล้วเขาก็อ่ะไปโต๊ะไปจุดที่2ต่อ พอมานั่งจุดที่2ก็ดูเอกสารเหมือนเดิม แล้วเขาก็ถามว่า จ่ายเงินหมดยัง ผมก็บอกผมจ่ายแล้ว มีบางคนที่ยังจ่ายไม่หมดก็ เขาไม่รับโอนนะ ก็คือต้องไปกดเงินสดมาจ่ายนะครับแล้วก็ถ้าใครจะซื้อกระสุน แบบนี้ ก็ซื้อนะครับกี่กล่องก็ได้นะณตอนนี้นะแต่ตอนนั้นอ่ะบังคับให้แค่2กล่องแค่นั้นนะครับตามใบป.3 เลย100 นัด เสร็จแล้วเนี่ย โอเคผมก็นั่งรอมันก็จะมีคนที่นั่งคุยกันก่อนหน้าที่จะเข้าไปว่ามารับปืนเหรอครับนู่นนี่นั่นทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคุยกันพอคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็ชวนผมไปช็อปซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อยู่ตรงทางออกของจุด3อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายจุด3ทีนึง ก็ ไปดูของแต่งปืนพวกซองเซิงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกไม่ไปอ่ะพี่ บอกอ้าวทำไมอ่ะเดี๋ยวรอให้ได้ก่อนเขาบอกโอ้ยได้แล้วมาขนาดนี้ได้แล้วผมไม่รู้เพราะว่ามันอุปสรรคผมมันเยอะเหลือเกินแล้วก็เขายังไม่ได้ถามเอกสารอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้ถามถึงใบจ่ายเงินใบโอนเงินอะไรอย่างเงี้ย สลิปอะนะ โอ้เตรียมไปผมเตรียมไปปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ ก็โอเคก็นั่งรอไปเขาก็ไปดูกันช้อปปิ้งของเขาไปเรื่อยเปื่อย เสร็จโอเคพอถึงเวลาปุ๊บเข้าจุด3จุด3ปุ๊บมันจะมีพนักงานอยู่ เดี๋ยวเอาขั้นตอนจุด2ก่อน ก็จะมีเฮียอยู่คนหนึ่งเขาเดินมาก็จะพูดพูดพูดเขาจะบอกว่า ยินดีด้วยนะโน่นนี่นั่นกระสุนนะควรซื้อนะแบบเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ได้10 ปีมันเป็นกระสุนนอกในราคาเท่านี้เท่านี้คุ้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ด้ามยางเนี่ยต้องใช้นะเพราะว่า ด้ามยางต้องใช้นะเพราะว่า ปืนมันเล็ก ต้องใช้อันเนี้ยนะเดี๋ยวเราต้องซื้อด้ามยางด้วยนะในราคา300 บาท ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะพี่น้องจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ใน Lazada 70 กว่าบาท ตัวเดียวกัน <laughs> ผมบอกเลยแล้วก็ข้างหลังเฮียแกเขาจะมีถุงเบ้อเริ่มเลยแล้วก็ระหว่างที่เฮียแกตรวจเอกสารจุด2นะ แกก็จะยื่นด้ามยางมาให้เราแล้วก็300เขาพูดอย่างนี้เลยนะผมบอกไม่เอาครับเพราะว่าไม่เอาได้ไหมครับ เขาก็บอกว่ามันต้องใช้นะผมบอก ไม่เอาได้ไหมครับอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ยมันปืนมันเล็กนะด้ามมันเล็กนะเคยจับไว้ยังนู่นนี่นั่น ผมก็บอก ผมก็ตัดบทเลย ผมซื้อไว้แล้วครับ อ๋อโอเคเขาก็ไม่ถามอะไรละ อ่ะก็มานั่งรอเพื่อที่จะเข้าไปรับปืนณจุด3นะครับพอไปจุด3เนี่ยมันจะมี4โต๊ะ1 2 3 4อ่ะ1 2 3 4แล้วกันนะครับง่ายๆ ผมเป็นคิวที่1ผมมาเข้าไปตำแหน่งหนึ่งเลยปุ๊บเข้าไปนั่งปุ๊บ ก็ขอเอกสารที่เรา ขอเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็หยิบกล่องไอ้อย่างเงี้ยขึ้นมาเขามีตั้งไว้เป็นแถวเลยที่พื้นนะครับเขาก็ ที่พื้นหรือที่โต๊ะเขาผมจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจก็หยิบกล่องขึ้นมาแล้วเขาก็เปิดกล่อง เขาเปิดกล่องขึ้นมา เขาไม่คุยกับเรานะเขาเปิดกล่อง ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ เขาก็หยิบอันนี้ออก นี่ออก แล้วเขาก็หยิบปืนมา ปืนอ่ะมันก็จะมีมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเขาจะมี กระดาษห้อยอยู่ นะครับเขาก็ เอากระดาษอันนี้เก็บ ขูดเลขอะไรเก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีสติกเกอร์อยู่อันเขาก็เอามาติดกล่อง ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไอ้เลขอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้เขาจะติดของเขาอยู่แล้วก็มาดูว่าใช่ไม่ใช่เสร็จปุ๊บเขาไม่คุยกับเรานะ ผมก็นั่ง ปืนกูเหรอ หรือเขาเช็คปืนของเขาเล่นๆเขายังไม่เรียกอะไรสักอย่างนะ โอเคพอปุ๊บเขาก็เสร็จธุระของเขาละ เขาก็ ถามผมบอกว่า เช็คปืนไหมคะ ปืนผมเหรอบอกใช่ค่ะบอกเอาเหรอไม่รู้เนี่ยนึกว่าน้องนั่งเช็คปืนเล่น โอเคเขาก็ส่งมาให้เราผมก็หยิบดู อ่ะอันนี้ถึงขั้นตอนการตรวจสอบนะ ตรวจสอบปืนนะครับผมก็ดูเบื้องต้น ได้แค่ ศูนย์ในไซต์ทำงานหรือเปล่า นะครับ มีรอย ที่เฟรมที่สไลด์ที่อะไรไหม ดูให้เรียบร้อยนะ แต่ ห้ามขึ้นสไลด์พอห้ามขึ้นสไลด์เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้พี่น้อง มันทำอะไรไม่ได้เลย ก็ดูได้แค่เบื้องต้นภายนอกแค่นั้นนะครับเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งปืนเก็บ เอกสารปุ๊บปิดกล่องก็ส่งมาให้เราแค่นั้น แล้วก็เดินออกไป ไม่ถามอ่ะจ่ายเงินยัง เอกสารอะไร และเอกสารที่เขาเอานะทะเบียนบ้าน1ชุด บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ บัตรประชาชนผมไม่แน่ใจว่าเอาหรือเปล่าจำไม่ได้นะแต่อย่างละ1ชุดแค่นั้นแล้วก็ป.3 ตอน2ตอน3แค่นั้นจบ นะครับแล้วก็เรียบร้อยก็ใส่ถุงมาเป็นถุงพลาสติกสีขาว ก็หิ้วออกมาเอากระสุนด้วยไหมโอเคผมเอา2กล่อง ก็ซื้อมา เพราะเงินผมจ่ายไปแล้วนะก็ค่ากระสุน 2,500 กล่องละ 1,250 บาท เอามา2กล่องก็จ่ายเงินสดไป 2,500 ค่าตัดโอนอีก300แค่นั้น 2,800 พอเดินหิ้วถุงออกมา พอเดินหิ้วถุงออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็บอกมันมีคนเคยบอกไว้ว่าการเช็คปืน ผมเก็บอุปกรณ์ก่อน ให้ไปเช็คในห้องน้ำ ผมก็เข้าห้องน้ำเลย พร้อมกับไฟฉายกระบอกเล็กๆกระบอกหนึ่ง เดินออกมาจากที่รับปืนนะครับผ่าน shop ผ่านอะไรมาเขาจะบังคับให้ออกทาง shop พอผ่าน shop แล้วเนี่ยออกมา ก็ ผมก็ซื้อซองพกใน นะซองพกในเป็นซองผ้าอันหนึ่งแค่นั้น100 กว่าบาท แล้วก็น้ำมันชโลมปืนก็คือ แบรนด์ที่ผมใช้ประจำตอนนั้นแหละ นะครับก็เป็นลูกัสชุดละ500ก็เป็น CLP 1ตัวนะครับแล้วก็เป็นออยอีก1แค่นั้นนะครับ500 บาทโอเคก็ไม่แพง ก็ซื้อมา เสร็จปุ๊บผมเข้าห้องน้ำ คราวนี้มันจะต้องเช็คปืนแล้วพี่น้องเดินออกมาจากจุดปุ๊บซ้ายมือเป็นห้องน้ำห้องน้ำสะอาดครับพี่น้องผมแนะนำนะว่าเช็คปืนเช็คในห้องน้ำนะ ถ้าไปเช็ค ตรงที่รับปืนสไลด์ปุ๊บโดนยึดปืนเลยนะเขาบอกว่ายึดปืนเลยนะยึดปืนเป็นเวลากี่วันไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ก็ คือเป็นสถานที่ราชการนะห้ามขึ้นลำห้ามขึ้นสไลด์เล่น นะ ก็ โอเค ปืนอันนี้ผมตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะก็เช็คอีกรอบแล้วกัน นะครับเพื่อความชัวร์ เข้าห้องน้ำนะ เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บไอ้ความตื่นเต้นเนี่ยพี่น้อง ใครมันจะได้ยินว่าโอ้โหมันเงียบมากในห้องน้ำอะเงียบมาก เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เอาเลยปิดฝาชักโครกนะครับเสร็จปุ๊บก็เอากล่องเอาถุงมาวางเสร็จก็เปิดกล่องออกมาก็ มาลองขึ้นสไลด์ดู นะครับว่า ใส่สไลด์แล้ว เวลาขึ้นลำ มันค้างไหม โอเคถ้าค้างนี้คือจบ ก็คือลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แล้วก็ลอง สไลด์ดู ลองขึ้น safe สองข้างไหม ดูเซฟว่าห่างไหม เนี่ยนะครับว่า ห่างจากโค้งไหมแต่ล็อตหลังๆไม่ค่อยมีปัญหาละ ล็อตแรกๆมันจะมีปัญหาก็คือ safe ข้างนี้เขาจะห่างนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาละ แล้วก็ลองเดี่ยวไกล แม็กอีกแม็กหนึ่ง ใส่แล้ว ลองขึ้นลำดูว่า สไลด์ค้างไหม เนี่ยนะครับคราวนี้เราจะเช็คลูกในรังเพลิงได้ละ โอเค กดสไลด์ แค่นั้นเป็นอันจบพี่น้อง ถ้าไม่พอใจ เดินกลับเข้าไปเคลม ถ้ามันมีปัญหารีบเดินกลับเข้าไปเคลมเลยครับแต่ผมก็ไม่รู้นะถ้าเกิดสมมุติมีปัญหาแล้วเดินกลับไปเข้าไปเคลมเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเราขึ้นสไลด์เล่น เพราะว่าเขาบอกห้ามขึ้นสไลด์ นั่นแหละเด็กเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โอเคประมาณนี้ยืดยาวเลยคลิปนี้คือผมอยากจะเล่าให้ละเอียดจากความรู้สึกจากอะไรด้วยว่าพี่น้องเรามีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าวันที่ไปรับปืนนะครับ ส่วน ที่เหลือแล้วเนี่ยกลับมาเช็คที่บ้านนะครับว่าอะไรยังไงผมมาถึงบ้านก็ลองยิงไปประมาณ20นัดได้ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ซัดไปกล่องหนึ่ง นะครับก็ ผมแก้บนด้วยผมบนไว้แล้วก็ที่บ้านผมพื้นที่มันเยอะพื้นที่มันประมาณ10กว่าไร่เพราะฉะนั้น มันก็ส่วนตัวนิดนึงไม่ต้องไม่ได้ไปอะไรกับใครแล้วก็ผมมีกองดินใหญ่ๆกองหนึ่งเอาไว้ ยิงเล่นตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปยิงขึ้นฟ้าเพื่อที่ว่าเดี๋ยวลูกไปโดนที่อื่นอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผมก็ทำแบบนั้น แล้วก็ไปสนามแล้วก็จนมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ สำหรับ P365 กระบอกนี้นะครับแล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักกับพี่น้องเรา หลายๆคนที่น่ารักน่ารักกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนประมาณนี้แล้วกันพี่น้องเรารู้สึกยังไงบ้างกับ ครั้งแรกที่ไปรับ คอมเมนต์บอกกล่าวกันนิดนึงนะครับ โอเค ตอบคำถามให้แล้วนะครับสำหรับ พี่น้องเราที่วันนั้นได้คุยกันนะครับตามนี้เลยพี่น้อง โอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ